น้องนาวาจะมาซ่อมอะไรครับ
ต้มนี้น้ำรถ
ซ่อมรถตัก
รถตัก
รถตัก มาซ่อมรถตักนะครับ โอเค เอาขันน็อตออกมา นี่ตัวนี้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 
ตัวนี้พ่อ
ตัวนี้ใส่เข้าไป ไม่มันหมุนมันต้องหมุนออกเอาหมุน ออกยัง พอแล้ว ตัวนี้ด้วย ยืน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  มันไม่มีอะไรต้องยืน พอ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  ออกแล้วไหมตัวนี้กันเอา โอ้หลายตัวเลยตัวนี้ ออกมานี่ออกเลย พอเราออกถึงเรามาใช้ตรงนี้นะ เข้าใจไหม
ใจ
นี่ออกแล้วมาตัวนี้ นี่ออกเอาตรงนี้ถือ ใจเย็นๆนะช่าง ตอนนี้ตรงนี้ถือดีๆกดไปก่อนเอาขึ้นมา กดมันช้าๆช้าๆตัวนี้กัน ตัวนี้ตัวนี้ ไม่เอาหมุนดีๆ ไม่มีแรงเหรอไม่แรงเลยนี่เหรอมึง ต้องกินข้าวมั่งเนี่ยจะมีแรงซ่อมรถได้
ต้มรถได้
ซ่อมรถได้เลย ช่วยพอได้เดี๋ยวยัยเดี๋ยว ต้องช่วยพอใช่ช่วยพอซ่อมรถใช่ไหม ใช่ไหมครับ ออกแล้วมานี่ นี่เปลี่ยนแผงวงจรเอาแก้แผงวงจรมันเดี๋ยวเปลี่ยนแผงวงจร
ใจจอน
นี่ยังช่วยพอขั้นได้นะนี่ก็เดี๋ยวขั้นมุนออกคนนี้ เข้าใจยัง ออกแล้วมานี่ เอาแป้งวงจรนะลูกค้าเลยนะเปลี่ยนแป้งวงจรแบบนี้นะ โอ้เอาให้เพื่อนเลย
ตอน
นะ
แต่รถ
ไหน
นี่ ตัวดู
เอาให้เพื่อนเลยให้เพื่อนเลยนี่ให้เพื่อนเลย
นี่ไง
นี่เอาวงจรให้เพื่อนเลยนี่วงจรบอกนี่บอกนี่บอกเพื่อนนี่วงจรนะ
ตอนนะ
จึงให้เพื่อนนั่นแหละเพื่อนได้ซ่อมได้
ต้มดา
ซ่อมได้ต้องแก้เบื่อทีนี้ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เร็ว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  นู่
ออกแล้วมา เดี๋ยวมุนตัวนี้ก่อนตัวนี้นอกก่อนนะ ออกมาดึงกันดิ ดึงออกมา เฮ้ย ติดอยู่เลยไม่ออกที่อ่ะ ไม่ออกที่ยังติดตรงนี้ไหม น็อตไม่ออกมาอ่ะ ออกแล้วนะออกนะ
เกี่ยว
ยังไม่ออกแล้ว แค่นี้ไม่ออกที่ ติดนอตอยู่เลยนะถือว่า
เด่นเด็ดตา
เดี๋ยวช่างนาวาซ่อมให้นะครับบอกเดี๋ยวช่างนาวาซ่อมให้นะครับ
ตรงไหน
ระวังนาวาซ่อมเป็น
ตรงเป็นนะ
นาวาซ่อมเป็นไหม
ตรงเป็น
ซ่อมเป็นไอ้ยะ โอ้รถอะไรรถอะไร นี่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 
นี่
นี่ไง นี่โอ้โห อะไรหล่นวะเนี่ย ใช่เต็มเลย
เนี่ย
อะไรไฟ
ไปนู้น
ฮะ
ไปนู้นนี่
ไฟร้อนเหรอ
ไปนู้น
ไฟแผงของจอมันคนละแผงกันนะ นี่เราจะเปลี่ยนแผงของจอนี่หรอ
ไปนู้นไปนู้น ไปนู้นของคุณ
คุณปอ นี่ไงครับคุณลูก
ไปนู้นเดียว
ฮะ
ไปนู้นนี่
ไฟรถแล้วเหรอ
นี่
เนี่ย อะไรอะ อะไรรถไฟ
ไป
อ๋อรถไฟรถตรงนี้
เนี่ย ตัวมาบอก
ตรวจว่าจึงมันรถเลยเหรอ
รถเลย
เอ้า จึงว่าไม่เละเดี๋ยวมันรถตรงนี้มั้ง นี่ไงเพลงของจอเหมือนกันมานี่ เหมือนกันไหม เหมือนใช่ไหม เดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราขอลองดึงตรงนี้มาก่อน นี่คือปลั๊ก ไหนวะ ปลั๊กสวิตช์ใส่ตรงนี้ก่อน ปลั๊กสวิตช์นี้ปลั๊กไฟ
บอก
ปลั๊กไฟครับปลั๊กไฟอย่างนี้เนาะ เราต้องหาสายลำโพงเลยก่อนเราลองแรกว่ามันบายสัญญาณกันได้ไหมนะ นี่ไฟอะไรนี่
ไป
นี่ อ๋อไฟจีรุดอย่างเดียวมานี่ไฟรุดไปแน่เลยอย่างเดียว
ดูนี่ ดูนี่
มันใช้ตรงไหนอะไฟนั้น
ตรงนี้
ทำเป็นไม้นี่
ทำเป็น
ทำเป็นลาว อ๋อเก่งนะ ซึ่งช่วยพอซ่อมจะไหมในช่างนาว่านี่ ฮะ ช่วยพอซ่อมใช่ไหมครับ ใส่ตรงไหนไฟใส่ตรงไหน ถึงตาหลอดเพื่อนเสียถึงหนาว่าซ่อมไม่เผื่อนไม่บอกก่อน ตาหลอดเสียถึงตรงไม้ใครครับ ตรงไม้ใคร
ตรงยา
ตรงมาว่าเลยถึงว่าตรงไม้มา ถึงว่าคิดเบี้ยมา คิดเบี้ยกันกี่บาท10 บาทนะครับตาไข่ตาเสียถึงตรงไม้หนาว่าซ่อมได้นะว่าคิดกี่บาทนะ10 บาทไม่เพ่งคิด10 บาทนะครับ เพ่ง อ๋อ10 บาทครับเพ่งลาว ซึ่งเอาเบียร์ในเสือนมมาใครเสือนมไม่ใครว่ากินนะ พอเธออ๋อ ซึ่งใครช่วยพอทำงานมั่งอาทีนี้
คุณพ่อ
คุณพ่อช่วยเรา อ๋อคุณพ่อช่วย
ต่อไป
ฮะต่อไฟ เอาเปิดรีโมท
หมดหมดบอกหมดบอก
มาไม่ใช่รีโมทบอกกันนี่รีโมทอ่านไหม เอ้ยโอ้โหเกือบหล่น
เก็บเดินเลย
เอาลองเปิดดูสิ ติดไหม เอ้ามันไม่มีท่านมาเหรอลูกแหม ไม่มีท่านออกมาต้องใส่ท่านก่อนเลย ช่างอาคิเมลเท
ไปได้บอก เนี่ยไปได้บอก เนี่ย
อะไรนะ
ดูเดียวบอก
รถเดี๋ยวจึงไฟอยู่ไหนไฟอยู่ไหนเร็ว
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ต่อไปลืมอู้
ฮะ
ต่อลืมไป
ต่อไฟลืมแล้ว ไม่ใช่เขาแรงมาจากว่าต่อไฟลืมก็แรงว่าลืมต่อไฟ
ลืมต่อไป
ลืมต่อไฟ
บอกเลย
นี่ทกบอกนี่ผมหมดหลกขาเล่นมันได้ไหมทกบอกปีไหม นึ่งต้องไปล้าง ทำความสะอาดใช่ไหม บอกเลยว่าอย่าเล่นสักบอกนะ ฮะ
นู่น
เฮ้ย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  แต่มันไปเองอะ โอ้ยเดี๋ยว นี่เป็นแป้งจอนเอาจึงไฟรถตรงไหนเดี๋ยว
รถนี้
โอเค ซึ่งประกอบกลับได้ไหม ฮะ ประกอบกลับได้ไหมนี่ ฮะ
เงิน
ได้ ซึ่งนี้สวิตช์นี้เป็นนายเป็นแน่นะ ฮะ พี่ว่า
บอก
สวิตช์นี้มันหายไปไหนอันนึงเลยซ้าย โอเคเอาตื้อก่อนเดี๋ยวผมประกอบตื้อนี่ บอกเพื่อนเพื่อนบอกเพื่อนเพื่อนก่อนไปแหละคลิปนี้บอกก่อนบอกเพื่อนเพื่อนก่อน
ไปบ้าน
ไปเลยนะ
ตามรถตา รถนี้
รถตัก
รถตักในน้ำ
อย่าลืมติดตามกันให้น้องนาวากันนะครับ
รถ นี้
ใช่ไหมครับ
จาก นี้จาก